คือคุณประกิต สิริวัฒนเกตุค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.กสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ประกิตคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ในมุมมองของพี่ปิงมีมุมมองต่อตลาดหุ้นยังไงบ้างคะ
ก็ ผมว่าดีขึ้น
ดีขึ้นนะคะ
ดูดี นะครับ เพราะว่า กลุ่มพลังงานมันคงแข็งแกร่งพอสมควรลงยากอะ
ค่ะ
นะครับจากก่อนหน้านี้ที่ปรับลดลงมาโดยตลอด แล้วก็downside เหลือจำกัดนะครับ
อืม
เช่นปตทปตทสผตอนนี้เนี่ย upside ก็ มีกว่า 15-20% ด้วยกันนะครับปตท
ค่ะ
15 ปตทสผประมาณ 20 นะครับ
อืม
แล้วก็ราคาน้ำมันเองเนี่ยมันก็ชัดเจนว่ามันมีแนวโน้มน่าจะเป็นขาขึ้น
ค่ะ
ซึ่งคืนนี้มันจะมีรายงานสต็อกน้ำมันดิบ ผมคิดว่าน่าจะปรับลดลงต่อเป็นสัปดาห์ที่
อืม
4 ติดต่อกันนะครับ
ค่ะ
ก็คงหนุนราคาน้ำมันต่อ เพราะนั้นตลาดเราจะได้แรงหนุนจากพลังงาน ต่อมาธนาคารเนี่ยก็คิดว่าน่าจะชะลอการปรับลดลงแล้ว แล้วโดยปกติเรามักจะฟื้นตัวหลังจากประกาศงบในอีก 1-2 สัปดาห์ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย
ค่ะ
กลุ่มสื่อสารอันนี้อาจต้องระวังหน่อยผมว่าจะได้เห็นการ take profit แต่ว่าเราจะได้ตัวช่วยก็คืออสังหาการรับเหมา
อื
มีโอกาสถูกซื้อคืน
ม
เพราะว่ายังค่อนข้าง laggard นะครับ
ค่ะ
โดยภาพรวมแล้วตลาดเลยยังดูดีเพียงแต่ว่า upside มันจำกัด 1587 ผมยังคิดว่าผ่านยาก
ยังยากอยู่
ก็น่าจะอยู่ในกรอบแคบระหว่าง 1578 ถึง 1587 ฟิวเจอร์เนี่ยเราก็มี
ค่ะ
เปิด long ไป 992 นะครับ เมื่อเช้าคุยกับพี่มอนเราว่ารอปิด
ค่ะ
999 นะครับ เลขสวย ซึ่งถ้าปิดไปแล้วก็อยู่เฉยๆนะครับ
อืม ค่ะ
ก็มาโฟกัสกันที่หุ้นดีกว่า
อืม
ซึ่งหุ้นที่ผมคิดว่าน่าสนใจในตอนนี้เนี่ยคงหนีไม่พ้นพวกกลุ่มหุ้นผลประกอบการเด่น ที่ผ่านมาจะแนะนำไปอยู่ 5 ตัว
ค่ะ
คือ Mega MTLS
กา
TK Beauty JWD แต่อาจจะขอให้เรามาระวัง Beauty กับ JWD หน่อย เพราะว่า PE มันค่อนข้างแพง
อา
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยเผอิญเราไป
ค่ะ
preview มาตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ก็มองในส่วนของ Land and House
Land and House นะคะ
นะครับ ใช่ไปทำ earning preview ออกมาเนี่ย
อืม
ปรากฏว่ามันน่าสนใจตรงที่คาดการกำไรใน ไตรมาส 2 เนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
3,500 ล้านนะครับ
อือฮึ
เป็นผลมาจากการโอนคอนโด ตัว 333 Riverside ตัวเดอะบางกอกสาทรเดอะรูมเจริญกรุง
ค่ะ
3 คอนโดนี้เนี่ยมันก็ทำให้กำไรเนี่ยโดดขึ้นมาจากไตรมาส 1ที่ มีรายการโอนค่อนข้างช้านะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือได้รายการพิเศษนะครับจากการขายตัว
อืม
Grand Central Point เข้ากอง REIT ตัว LH Hotel ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้กำไรดูโดดเด่น
ค่ะ
แต่ว่าในไตรมาสถัดไปเราก็เชื่อว่ากำไรมีโอกาสเดินหน้าไปได้ต่อ เพราะว่าครึ่งหลังของปีเนี่ย LH จะมีรายการพิเศษอีก 2 รายการ คือเรื่องการปรับมูลค่าทางบัญชีตัวLH Bank แล้วก็
อืม
การขาย Service Apartment นะครับ Land and House ผมคิดว่าน่าสนใจ PE ปัจจุบันมันยังต่ำมากนะครับ แล้วก็ปันผลเราคาดหวังถึง 7% ผลประกอบการที่โดดเด่นทั้ง
ค่ะ
QOQ บวก QOQ แล้วก็ YOY เนี่ย ถือว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าในกลุ่มอสังหาโดยส่วนใหญ่แล้วผลประกอบการจะแย่เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วฐานสูง เมษายนปีที่แล้วมันมีการเร่งโอนกันเยอะเพราะมาตรการของภาครัฐเพราะฉะนั้นอสังหาโดยส่วนใหญ่ผลประกอบการจะ
อืม
drop ลงเมื่อเทียบกับปีก่อนแต่ Land House จะเป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทที่สามารถที่จะทำผลประกอบการดีมากกว่าปีที่แล้วได้ ผมคิดว่าราคาหุ้นปัจจุบันมันยังถูกมากนะครับแล้ว
อืม 9.95 นะคะตอนนี้
ก็ยังถูกมากเพราะว่าแฟร์เราอยู่ที่ประมาณ
ถูก
11.60 บาท นะครับ
ค่ะ
upside ก็บานเลยประมาณ
โอ้โฮ
16% ได้นะครับ 16-17% ผมคิดว่าน่าสนใจเพราะว่า
ค่ะ
PE ต่ำปันผลสูงงบดี
อืม
กราฟก็นิ่งด้วยกราฟนิ่งมาประมาณเรียกได้ว่าอาจจะ20
ค่ะ
ปีแล้วไม่ใช่ กราฟมันนิ่งอยู่กับที่มาตลอดไงเพราะฉะนั้นการเข้าไปแล้วความเสี่ยงที่เราจะต้องโดนอย่างเงี้ยผมว่ามันยากอย่างน้อยก็อยู่กับที่เนี่ยคือแย่ที่สุดก็คืออยู่กับที่
<chuckles> ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับ
ไม่ได้ถึงกับลงไปมากกว่านี้
ครับครับ
ค่ะ ก็เป็นหนึ่งตัวเด่นๆวันนี้นะคะ
ครับก็เป็นตัวเด่น
แล้วอือฮึ
Land House
ค่ะ
อ๋อแล้วอีกตัวเด่นก่อนหน้านี้เคยเชียร์ไปแล้วคือ TK
P
ก็มีแนวโน้มผมจะออกมาดีมากๆตามคาดนะครับเพราะว่า
PK เหรอคะ อือฮึ
ยอดขายมอเตอร์ไซค์ในช่วงของครึ่งปีแรกมันโดดเด่นมากๆในรอบกว่า4 ปีด้วยกัน
ค่ะ
ก็อยากให้จับตาตัว TK ไว้ด้วยนะครับ
อ๋อ ก็ราคา นี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค แล้วสำหรับตัวอื่นที่พี่ปิงแนะนำก็ยังถือได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็ที่ยังถืออยู่ก็มี
อา
MTLS มี Mega
MTLS
มีพฤกษาโฮลดิ้ง
อืม ค่ะ
นะครับครับ
อืมก็ตามกันต่อนะคะ
ครับครับ
ได้ได้ค่ะพี่ปิงขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็หุ้นของพี่ปิงนะคะก็ยังคงแนะนำให้ยังถือต่อได้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของ LH ค่ะ PHS นะคะหรือว่าพฤกษา Holding MTLS Mega นะคะ JWD แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือตัว TK นั่นเองค่ะก็เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพี่ๆท่านไหนที่รอฟังจากทางด้านพี่นิพนธ์อยู่นะคะติดตามกันต่อในช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ